ประเทศประไทย
เร็ว
ไทยประเทศประไทยยงมาเชื่ออย่าเล่นของไทย
เจ้าของแสดงไม่ได้เป็นดาราไหมน่ะ รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไท ย เป็นประชารัฐ
ชาติไทยของไทยทุกส่วน
ไทยของไทยทุก
แต่มัน
อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมาคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด
อ๋อพี่นักเรียน
เอกราชจะไม่ให้ใครคมขีเอาละดาเลยร้องไม่ถูกเลยสละเลือดทุกหยาดเป็นชาติ พลังประเทศไทยทวีมีชัยชโย อ่ะปันอยากร้องอ่ะปันร้องทีนี้ให้ปันร้องอ่ะ แสดงสิระดายังแสดงได้เลยอ่ะประเทศไทยเร็วประเทศไทย
ตั้งแดงได้
อ่ะอ่ะแล้วศิลาร้องประเทศ
อยากจะใ
เอาก็ให้ร้องก็ไม่ร้องเนาะประเทศไทยเร็วประเทศไทย
ร้องไม่เป็นพูดภาษายังไม่ชัด เออ
เอาร้องสิ
สงสัยจะมารับโจ้ไหม
เอาเฟสไงเฟสเฟสแสดงประเทศไทย
รับไหมเออ เออ
เป็นหัวชา
เป็น
ลัก
พูดให้มันชัดๆ
ไฟ
ของไทย
ไฟที่
ร้องก็ร้องสิ
ทวน
ชัว
คะร้องอะไรอย่างนั้น
อยู่
อยู่ใน
เอาออกจากปากอย่าไปกินเอียม
ดำรงคง
กินแมสอย่าไปกินสายแมสไม่เอา
ใจจะปวง อยู่ใน
ด้วยไทยล้วนหมาย
ดวงหมา
รักสมาคีไทยนี่รักสงบ
รักสมุก
แต่ถึงรบไม่ขาดเอ
เทวดา อยาก
ไม่ให้ใครคมขี
น่าตัวตัวอะไรอ่ะ
สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพี
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไร
พลังประเทศไทยทวีมีใจจะโย
ดู